เอาละฮะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม อยู่กับผม MiCroMew ในเกม Skylanders Ring of Heroes อีกแล้ว วันนี้มาใน ไอ ดี รองของผม มาทำไมนั่นเหรอ ผมมาเพื่อแก้แค้นยังไงล่ะ และสิ่งที่ผมจะแก้แค้นในวันนี้มันก็คือ การเปิดกาชาที่ผมผิดพลาด ผิดหวังจาก ไอ ดี หลัก นี้ผมก็จะมาเอาเจ้าตัว สแมชฮิต นี่ให้ได้ เป็นยังไงไม่ช้าครับ อย่าเสียเวลา ทีเผลอไปหนึ่งที ถ้ามาเลยนี่คือแบบ สุดยอดเลย มีเป็นหมื่นเพชรอะเอาดิ ไม่มาก็จัดต่ออะ อืม โอเค ถ้า ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่สีม่วงผมจะไม่ลุ้นแล้วกันเนาะ เฮ้ย เฮ้ย อืม <laughs> เขาหลอกให้ผมลุ้น <laughs> ไปครับ อย่างรวดเร็วครับ ตรงนี้มาจัดกันเป็นหมื่นครับ เน้นๆ ขอเปิดทีละตัวหน่อยสิ เอาหน่อยสิ ที่ผมมาเปิดตัวนี้ก็เพราะว่ามันมีกิจกรรมไอ้เนี่ย กิจกรรมเปิดแล้วยิ่งเปิดยิ่งได้ด้วย ก็เลยจัดซะหน่อยแล้วกัน แม่ รู้สึกเหมือนเปิดทีละช็อตเนี่ย ไม่มาเลยแฮะ ซะหน่อยหนึ่งนา เขียว เขียวไปบอส โอ้โห ห้าไปเลยครับ ไม่ ไม่ เราไม่ร้อน ไม่ร้อน เฮ้ย ขอไทยทิป ไทยทิป ขอไทยทิปเถอะ เอ้าเฮีย เอาลืม มาลุ้นสแมชฮิตนี่หว่า เจ้าไทยทิปอะไรวะ เออ เอ้า ได้เฉย ยังหรอก มาแค่ตัวเดียวน่ะ มันไม่เก่งพอ เราได้มาแล้วนะฮะ สแมชฮิต ไอ้ยา แต่คิดว่าตัวเดียวเราจะพออย่างนั้นเหรอ เปล่าเลย ผมโถมต่อไงล่ะ <laughs> ดู แล้วคุณดู ไอ ดี ลองเนี่ย มาง่ายเหลือเกิน หมดไปกี่โลเองเมื่อกี้ หมดไปสามโลวะ แล้วดู ไอ ดี หลัก ทองสักแอะไม่เห็น ไอ ดี รองสักวันก็จะเป็น ไอ ดี หลักแล้วเนี่ย ดีเกิน มีความ มีความอิจฉาเนี่ยอิจฉาไอดีตัวเองงง เกิดความไม่เท่าเทียม ไม่เป็นไรครับ ไปต่อ มันต้องมาอีกดิ ผมว่า step step ที่ใช้ได้ว่ะ step เปิด เปิดหนึ่งล่อล่อไปก่อน เออ เปิดหนึ่งล่อไปก่อน เฮ้ย โหย ไม่ทอง ผมอยากได้ Storm Blade อะ ถ้ามันหลุด rate นะ ขอ Storm Blade แล้วกัน เออ ไหนวะ โอเค ร้อยสิบ จัดไป เปิดไปไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวเขาจะมามันก็มาเองแหละ ใช่ไหม ดูแสงนี่เห็นประกาย อืม เห็นประกายสีม่วงว่ะ ประกายสีม่วงมาว่ะ เฮ้ย ใช่เปล่าวะ มันดูอย่างนี้เปล่าวะ เอฟเฟกต์ เอ้า แล้วได้ Scratch มาด้วย มาหมด ตัวใหม่ทุกทุกตัวมาหมด เฮ้ย โอ้ย ขออะไรวะ เออ เอ้ย หืม Super Shot Cell เอลอยากได้อยู่พอดีเลย ใช่เลยครับ ใช่เลย ตัวนี้ผมอยากได้อยู่พอดีเลย โอ้โห ถึงทองไม่มาแต่ม่วงมาแบบ เออ ขอตัวม่วงตันแบบเยอะๆไปเลย โอ้โห เออ ดีว่ะ ดีว่ะ ขอตัวม่วงตันเยอะๆเลย เออ คุ้มว่ะ คุ้ม คุ้มฮะ หนึ่งหมื่นเพชรที่เก็บมา พัฒนา ไอ ดี แน่นอนจังหวะเนี้ย อ่า เปิดหนึ่งล่อ เปิดหนึ่ง เปิดช็อต เปิดช็อตล่อก่อน ล่อล่อไป ล่อล่อไป ไป ไป เขียวมาอย่างนี้ข้ามไปเลยครับ คาบูมครับ ถ้าคาบูมปลด ปลดอีกได้นี่ก๊อตไปแล้วฮะ กูโตร ไปครับ ไปครับ เราไม่เสียเวลากับ ตัวกิกกี้อย่างงี้ฮะ เฮ้ย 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 มันเริ่มสนุกซะแล้วสิ นี่ แล้วไปซีเรียสครับ อันนี้คือแบบว่า ปล่อยไป ปล่อยไป สังเวย ของจริงอะมาอยู่ตรงนี้ โอ้โห <laughs> โอ้ย โอ้ย โดนไปสองโบก ยังไง นี่สงสัยต้องใช้สเต็ปออก ออกก่อน ออกเข้าใหม่ก่อน นะ ผมลืมไง มันต้องออก มันต้องออก ออกมาข้างนอกก่อน เออ พักหายใจให้คอสักครู่ก่อน อืม แล้วเข้าไปดู เข้าไปดูเอฟเฟกต์ใหม่ เออ มันใช่เปล่าวะ มันใช่หรือเปล่าที่ผมสังเกต เอฟเฟกต์สีอะ หรือมันมีแบบเดียวกันทุกรอบมันดูยากจัง เห็นสีม่วงมาหนึ่งอะ เออ ผมเห็นสีม่วงมาหนึ่งอะเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ผมเห็นสีฟ้าหลายเม็ด แล้วก็เห็นสีม่วงมาหนึ่ง จะใช่ จะใช่ปะ สีม่วงอะเข้าเม็ดสุดท้ายใช่ปะ ใช่ไหม ฮะ ไม่ใช่เหรอ เอ้า ถ้างั้นไม่ได้ดูดูไม่ได้ดูอย่างนี้แล้วสิเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เอ้ย โหยไม่ super shot super shot มา อืม T-Rex ไม่อยากได้ T-Rex อะ T-Rex มาก็มันก็ดีแหละ แต่มันต้องไปเสียเวลาปั้นอีกแก ขอปลดตันๆก่อน ค่อยเอาไปเล่น เก่งอยู่ T-Rex อะ เจอทีอย่างปวดหัวเลย ไปฮะ แล้วเราก็ออกมา หายใจหายคอแล้วก็จัดเข้าไป แสดงว่าเอฟเฟกต์ที่ผมดูเนี่ยมันไม่ใช่ดิ ตอนแรกนึกว่าใช่ สุดท้ายก็ดวงสินะ เนี่ยมันจะมีตรงแสงแสงที่วิ่งเข้าอ่ะ เนี่ยเป็นม่วงม่วงฟ้าฟ้าเนี่ย ม่วงน้อยมากเลย อย่าไปคิดมาก มันจะมามันก็คงมาเองแหละใช่ไหม เอาแล้วว่ะ คิดว่ะ Oh my god เฮ้ย เงียบจังครับ เงียบจังเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว สักครู่ เฮ้ย ปลดแบบเยอะๆไม่ได้เหรอเราอ่ะจะจัดหนักให้เนี่ย Smash ลุงเชนไม่เอาหรอก ผมจะเอา Smash สแมช ฮิต มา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  ไปกัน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  เฮ้ยสีม่วงเยอะว่ะรอบเนี้ย อืม ปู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 ไทย ขอตัวม่วงปลดตันหลายๆตัวก็ดีนะ ถ้าเกิดไม่เออ ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ทองขอขอสีม่วงเยอะๆก็ยังดี ก็ยังชื่นใจอยู่อ่ะ อืม เหลือหกพันแล้วนะฮะ โอเค มาครึ่งทาง จากหมื่นสามกว่าๆเฮ้ย ทองไหมอืมตัวน้ำลุ้นอะไรเนี่ย น้ำสี่ดาว น้ำสี่ดาว ไม่มีอะไรในหัวเลยแฮะ อืม เงียบเหงาเงียบเหงา เอาละ เราล้างล้างดวงไปเรียบร้อยละ ล้างเสร็จ ก็จัดเลย มาแล้วล่ะ จริง อื้อหือ อื้อหือ คิดว่าผมจะได้สักสักกี่ทองอ่ะ หมื่นหนึ่งอ่ะ เฮ้ยทองปะทองปะ โอ้ย โรลเลอร์บาวตันแล้วตันอีก มาแล้วมันมาอีกเชื่อดิ มาจริงฟ้าฟ้าเลย ชอบนะชอบสีน้ำเงินชอบสีฟ้านะแต่ว่า ตอนนี้ไม่ค่อยชอบอะอยากได้อยากเห็นสีทอง สีม่วงสีทอง ขอไม่ต่ำกว่าม่วงอะ เจ็บ เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดจี๊ดแล้วก็ใส่ไปเลย ไม่ดูแล้วเอฟเฟกต์อะเฮ้ย เฮ้ย อืมไม่ทองว่ะ วอฟฟิศ จะได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมเนี่ยบัสโตน ตัวเขียวตัวฟ้าก็ไม่ค่อยอยากจะปั้นเล่นแล้วอ่ะอยากจะปั้นสีม่วงอ่ะ อืมจัดไปทีละหนึ่ง เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพจเรา อย่าบอกนะตัวที่สองต้องพาต้องจัดเป็นหนึ่งการันตีเลยเหรอ ตัวแรกมันล่อซื้อเราเหรอ <laughs> มันมาไวนี่มันล่อซื้อแบบไอ้ตายใจแบบว่าเอ้ยมาง่ายนะเปิดชั้นอีกสิ เอ้า ไม่ทันลุ้นไม่เป็นไรเกียร์ชิฟจะครบแล้ว เอาว่ะน่าสนใจเดี๋ยวเอาไปทำเล่นนะเกียร์ชิฟ ดูหน่อยสิ เหลือสามพันว่ะ โอ้ ห้าสิบมาก่อนห้าสิบเหอะเหลือสามพันแล้ว หมื่นหมื่นสามกว่าเหลือสามพัน ไปก็ ชะตากรรมเดียวกับไอดีหลักอย่างนั้นเหรอ เอ้ยลืมไม่ทันดู โอ้สโลลี่พักทำใจแป๊บ เอ้ย หรือว่าเรารีบไปวะเออเรารีบเกินไปหรือเปล่า มันต้องแบบทำตัวช้าๆเออเนี่ยเปิดแล้วก็ปล่อยไหล สบายสบาย ไหลไป แฟตวิง เฮ้ย เฮ้ย ทองไหม ทองไหม อืม ผมอยากได้เป็นอินิกมามากกว่า เออ นึกออกละ ถ้าเป็นตัวเวทอะ ไป โอเค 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 เดี๋ยวไปดูที่กิจกรรมเรา ที่เราต้องการที่เราขาดเท่าไหร่ ดูก่อนนะ โอ้ เก้าสิบสองแล้วเหรอ เดี๋ยวเปิดอีกสามรอบแล้วก็อัดห้าห้าห้าเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ กิจกรรมอันนั้นอยู่ไหนวะ เออ นี่ไง ว่าถ้าเราเปิดได้ตัวที่สองเราก็จะได้ตัวอีกสิบมา เล่นกันต่อ เพราะฉะนั้น มาหน่อยเถอะ เฮ้ย ตัวห้าก็ ตัวห้าใหม่ก็จัดห้าสิครับ แล้วเราก็เปิดอีกสาม ก็จะเป็นร้อยสิบห้าแล้วก็เปิดอีกห้าเราก็ได้ร้อยรางวัลร้อยยี่สิบครั้ง ดูดูดิดูดิว่าควรจะต่อหรือควรจะพอเพียงเท่านี้ มาเหอะ จริง มาเหอะ โอ้โห อืมจะในเลทนอกเลทก็มาเหอะ สีทองอ่ะ ไฮอีกสามสิบห้าครั้งเหรอ เนี่ยถ้าได้สแมชฮิตมารัวๆนี่คือไปต่อยาวๆเลยนะ ไหนๆก็จะเล่นสุดแล้วอ่ะ อืม เขียวฟ้าเขียวฟ้าอยู่นั่นแหละ โอ้ย อย่าบอกนะ อย่าให้ฉันต้องถึงการันตีเลย พอละ รับตังค์ยอมใจ รับตังค์ยอมใจแล้วก็ไปกันต่อ เมื่อกี้เราติดไปที่เก้าสิบสองใช่ไหม เราต้องจัดอีกสามทีก่อน มันก็จะเป็นร้อยสิบห้าใช่ไหมร้อยสิบห้าเสร็จเราก็ ไปรับรางวัลร้อยยี่สิบครั้ง ไป เขียว ยากไปเปล่า โอ้ย สิ้นเนื้อประดาตัว ข้ามเลย อุ่นๆ มา นี่ไม่เกี่ยวกันรับไปก่อนก็ได้ อยู่ไหนอะ ยังไม่ครบอีกเหรอ เอ้าอีกสองทีโถ่เอ้ย สองทีเหรอ ได้อยู่ หยุดความเจ็บปวดนี้ที ขอขอขอไปอย่างนี้แล้วกัน อีกสิบครั้ง จัดไปทีละหนึ่งห้าทีก่อน มาไวยิ่งดีมาไวยิ่งดี อืมไป โมโหแล้วโมโห สอง สาม ดินจินิ สี่ อื้อหือ ห้าว่ะ โดนแล้วว่ะ โดนการันตีไปเลยวะ การันตีก็การันตี โอ้โห กดข้ามพอดีสเปรด ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หมด หมดตัวละจ้า โอเค ต้องมาแล้วปะ เอ้ยมาเหอะอย่าให้ต้องซ้ำอีกจนครบเลย เจ็บหนักแล้วพอแล้ว พอแล้วครับ ขอลองแล้วเนี่ยอ้อนวอนแล้วเนี่ย โอ้โห อีนิกเตอร์ อ๋อเห็นชะตากรรมแล้ว อนาถจัด อือหือ อ๋อ ในที่สุด โอ้โห เอายันโลสุดท้าย เออ โอ้โห เจ็บโคตร ไหนๆก็ไหนๆละ เปิดตัวทองแถมให้ไปด้วยเลยแล้วกัน ตัวทองนี่ ผมอยากได้ Storm Blade ปลดเพิ่ม บัคช็อตเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเล่นนี่ก็มาจนจะตันแล้วเนี่ย ฝากไว้ก่อนเถอะนะ สแมชฮิต มา ผมไม่จบ ผมไม่จบ ไป ความเจ็บเนี้ย ทีเดียวให้มันจบ ได้ไม่ต้องเจ็บซ้ำๆ หรือเก็บมาเจ็บใหม่ ในเมื่อตู้นู้นไม่ออก ตู้นี้ก็ต้องออก โอ้โหย แต่ตอนนี้รู้สึกอยากออกเกมมากกว่า เฮ้ย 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 สตอมเพจ โอ้โห แอร์สไตล์จะตันอยู่แล้ว ยั่วจังวะ มายั่วอีกดิ ขอสตอมเพจ ไทยทิปก็ได้ สองตัวเองห้าดาวอ่ะ เอาโอ้ย เอามิสติแคทเพิ่มอีกตัวไปเลย ไม่อยากดูเลย เรายังเหลืออีกเท่าไหร่ สามรอบ เปิดทีละห้าไปเลยนะ ผมไม่ไม่เลือกไม่อะไรละ เลือกไปก็มีค่าเท่ากันนะ ถ้ามันไม่ออกห้าดาว ผมพร้อมรับตัวไหนก็ได้ ถ้าอะไรก็ได้ ผมเอาหมดอะ ขอให้มันมาเถอะ เฮ้ย ธาตุไฟเหรอ อ้าวโห นึกว่าจะออก Wi-Fi ที่บ้านมีใช้ แน่คนละอันกัน ชอปเปอร์ แรปเตอร์ มากันให้หมด อือหือ ชอปเปอร์ล้านกว่ารอบ อีกสามรอบครับ อีก เอ้ย อีกสองรอบ เศษๆผมเก็บไว้แล้วกัน มาปล่อยไหลเลยอะไม่ไม่เอาดีกว่า รีบ รีบเปิดรีบไปเฮ้ย โอ้โหช็อตช็อตสวย อย่างน้อยช็อต super shot ก็ตันว่ะ เออ ยังดียังดียังดี ไม่ได้ทองไม่เป็นไร ของม่วงตัวที่อยากได้ ไปฮะ ล็อตสุดท้ายล่ำลากัน ไม่ไม่มีอะไรให้ว้าวแล้วใช่ไหม เฮ้ย ออร่านายทำอะไรฉันไม่ได้แล้วล่ะ บัสโตน ไปไปไป เก็บข้าวเก็บของให้หมดสิเงินเนี่ย โบ โอ้โหปลอบใจไม่ได้ไม่มีรางวัลปลอบใจเหรอ จริง จบข่าว มีตั๋วที่หาได้อีกสักสองใบไหมเนี่ย ไม่มีเลยอ่ะ เออจดหมายมีไหมอ่ะ โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยครับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการเปิดกาชาอันแสนจะเกลือมาก สำหรับวันนี้ใครที่ถูกใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจ เออติดตามกับ subscribe เหมือนกันเออช่างมาเถอะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู มากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ